เดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชน
ชัยภูมิมาจากชัยภูมิ
ตามเจ้ามาเลยนะจำอาจารย์ไม่ได้
จำอาจารย์ไม่ได้นะ
ดีใจจังเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชัยภูมิด้วย
เจ้านะ
สวยสวยหมดในทีวีได้นะ
เสื้อนั้นยังไม่ได้เลยเนี่ยโทนี่อ่ะ
กองเชียร์เบอร์ 9ขอเสียงดังๆ
เอาเลยมาทวงคืนเฉพาะเขต1 2 3ขอนแก่นครับแต่เอามาทวงคืนทั้งขอนแก่นขอเป็นเพื่อไทยยกจังหวัดเสียงมา
ให้ว่าเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อไทยยกจังหวัดขอนแก่นสองเสียงดังๆ
อ้าวทะเลดาวโยกซ้ายขวาด้วยดาวก็มีชีวิตชีวา โยกซ้ายขวา กาเพื่อไทยขอเสียงดัง
กาเบอร์ 9ขอเสียงดังๆ
ผู้ใดเป็นกองเชียร์สจเอเสียงมา
กองเชียร์นายกมุ้ยเสียงมา
กองเชียร์เพื่อไทยเบอร์ 9เสียงดังๆอ้าวดวงดาวยังคงเคลื่อนที่ต่อไป โยกขวาโยกซ้ายดวงดาวมีชีวิตชีวา
เพื่อไทยทำ
เมื่อนี้บุคลากรทางการเมืองของเพื่อไทยมาหลายท่านครับ มาฮอดแล้วครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยปรบมือสุดๆต้อนรับประเสริฐจันทรรวงทอง
พี่น้องที่เคารพครับ ผมว่า ถ้าทะเลดาวมันสวยงามแบบนี้ ถ้าพลังคนขอนแก่น มันมีพลัง
เสียงวัยรุ่นขอนแก่นเสียงมา
เอาชายฉกรรจ์หน้าเวทีเตรียมตัวชายฉกรรจ์หน้าเวทีเตรียมตัว รายงานสดจากที่เกิดเหตุ ขณะนี้อาจารย์เชนโดนหอมแก้มจากสาวงามชาวขอนแก่นวัย70 กว่าหลายคน เมื่อโดนหอมขนาดนี้ อาจารย์เชนตกเป็นของของคนขอนแก่นแล้ว เอาเตรียมตัวเตรียมตัว พลังของคนขอนแก่นเอาส่งพลังไปข้างหน้าหน่อย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอาส่งเสียงเอต้อนรับเลย
ส่งเสียงเฮดังๆต้อนรับอาจารย์เชนเรา
พี่น้องครับขึ้นมาแล้วผมขออนุญาตเช็คผลประกอบการมาลัย มาลัยประกอบด้วยหมูหยอง ประกอบด้วยกุนเชียง ประกอบด้วย กุนเชียงอีกที และผ้าขาวม้าอีกมากมายพร้อมกับตุ๊กตาหนึ่งตัว ทุกอย่างมีหมดแล้วยังขาดแต่คะแนนคะแนนคะแนน คะแนนมีไหมคะแนน ขอเสียงคะแนนหน่อย ดังๆ
พี่น้องคะเราขอบันทึกภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งขอให้พี่น้องใช้ ไฟในมือถือ ขอทะเลดาวอีกหนึ่งรอบช่วยกันชูบันทึกภาพประวัติศาสตร์ด้วยกัน ให้รู้ว่าวันนี้ขอนแก่นเพื่อไทยเท่านั้น ชูไว้นะชูไว้นะคะ
เอาเปิดแฟลชเปิดไฟนะโบกนะครับพี่น้องโบกนะครับสิท้ายรูปประวัติศาสตร์ครับทะเลดาวที่ขอนแก่นกับพี่น้องประชาชน 30,000 คนเสียงมา
กับพี่น้องเขต1เขต2ที่จะเลือกเพื่อไทยแน่นอนเสียงมาเสียงมา
เตรียมพอ
อ๋อยังไม่ได้ถ่าย
เอาพี่น้องชูไฟ
เอาไฟมาใหม่ไฟมาใหม่
ละขออีกรอบขออีกรอบ ขอทะเลดาวขอนแก่น
พี่น้องที่เคารพครับ
ขอนแก่นเพื่อไทยเบอร์9เสียงมาเสียงมา
เป็นบรรยากาศทะเลดาวที่สวยงามครับพี่น้องครับ เอาปรบมือสวดๆดังๆครับพี่น้อง รัฐบาลมารายงานตัวที่ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วครับ
กาเพื่อไทย2ใบทั้งคนทั้งพรรคบัตรสีชมพูเบอร์9ขอขอนแก่นเพื่อไทยยกจังหวัดค่ะ
พี่น้องด้วยผลงานเพลงเพื่อไทยทำได้ครับและกับเขาผู้หาไปกราบเลยครับพี่น้องสวดๆดังๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอนแก่นเพื่อไทยเบอร์9ส่งเสียงชัดๆยาวๆ
บัตรสีชมพูเบอร์ยัง สีชมพูเบอร์ยัง เพื่อไทยสองใบได้บ่ อีหลีบ่ อีหลีบ่ ขอเสียงดังๆเอาล่ำลากันด้วยเสียงเพลงทีมเปิดเพลงมา
ส่งไปเบอร์9
เอาเพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆหน่อย สีชมพูเบอร์อะไร สีชมพูเบอร์อะไร สีเขียวเบอร์อะไร
ใครเลือกเพื่อไทยสองใบแน่นอนส่งเสียงเฮดังๆหน่อยแล้ว ส่งเสียงหน่อยว่ามาครั้งนี้เพื่อไทยยกชัยภูมิทั้งจังหวัดแน่นอน
เอาขอเสียงกองเชียร์ให้กับเชียร์หน่อย
ขอเสียงเชียร์เบอร์9หน่อยแล้ว ขอเสียงเชียร์เบอร์6หน่อยแล้ว
ขอเสียงคนมาเพื่อไทยสองใบหน่อยแล้ว
ด้านหลังด้านหลังชูป้ายชูมือส่งเสียงหน่อยค่ะ ใครมีธงชูธงใครมีป้ายชูป้ายใครมีมือชูมือแล้วส่งเสียงเฮดังๆ
ขอเสียงคนรักพรรคเพื่อไทยหน่อยครับ
ขอเสียงคนเลือกเบอร์9ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
เบอร์หยังเบอร์หยั สีชมพูเบอร์ยัง สีเขียวเบอร์ยัง เพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงเลย
เบอร์ 9ชูหน่อยแล้ว ธงสีเขียวธงสีเขียวเบอร์ 6ชูหน่อยแล้ว ธงสีชมพู โบกไปมาเบอร์ 9เบอร์ 9บัตรสีชมพู ตาเบอร์อะไร บัตรสีเขียวตาเบอร์อะไร เพื่อไทยกี่ใบ ใครเลือกเพื่อไทยสองใบส่งเสียงเฮดัง
พ่อแม่พี่น้องครับใครมีป้ายชูขึ้นสูงใครมีธงโบกธง พี่น้องที่เคารพครับ รายงานจากที่เกิดเหตุ ขณะนี้ สาวงามชาวชัยภูมิในวัย70 กว่าหอมแก้มอาจารย์เชนเข้าให้แล้ว
ใครอยากหอมแก้มอาจารย์เจนขอเสียงหน่อย
เมื่ออาจารย์เชนถูกหอมแก้มหลายรอบขนาดนี้ ส่งผลให้อาจารย์เชนตกเป็นของชาวชัยภูมิแล้ว
ด้านหลังด้านหลังส่งเสียงหน่อยแล้ว ด้านหน้าด้านหน้าอย่ายอมแพ้ส่งเสียงดังๆ
พ่อแม่พี่น้องครับ ขอเสียงดังๆให้กับอาจารย์เชนหน่อยครับ
พี่น้องภูเขียวขอเสียงดังๆให้เบอร์ 9เพื่อไทยหน่อยค่ะ
โบกไม้โบกมือนะครับใครที่อยากนั่งลุกขึ้นมานั่งกันได้เลยใครที่ธงโบกธงใครที่ พี่น้องที่เคารพครับการเมืองแบบพรรคเพื่อไทยคือการเมืองสร้างสรรค์การเมืองนโยบายการเมืองสนุกสนานเปิดเพลงมันๆใครอยากเต้นลุกขึ้นมาเต้นเลย
ขอให้ดังกว่านี้นิดนึงนะคะ อ้าวชูมือสูงสูง โยกได้โยกเลย ส่งเสียงดังๆต้อนรับ นายกจากเพื่อไทย อาจารย์เท
ขอเสียงคนตามเพื่อไทยสองใบหน่อยแล้ว
ขอเสียงคนตามเบอร์ 6หน่อยแล้วพี่น้อง
ช่วยกันส่งเสียงดังๆต้อนรับอาจารย์เทหน่อยครับ เพื่อไทยสองใบขอเสียงหน่อย
เอาช็อตใหญ่ๆเสียงปรบมือแกนๆแน่นๆดังๆยาวๆเตรียมพร้อมครับนายกกำลังสิขึ้นเวทีครับพี่น้องครับ พี่น้องมหาสารคามทั้ง6 เขตพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม เตรียมพร้อมครับพี่น้องครับนายกสิขึ้นเวทีครับ เอาละฮะ ได้มั่นแก้วหลายคนครับมือนี้ หมานกับหมาน ได้มั่นแก้วเรียบร้อยขาดแต่คะแนนให้เพื่อไทยเหมือนจังหวัดได้ก็ได้ ขอเพื่อไทย2 ใบได้ก็ได้ บัตรสีผู้เบอร์ มาแล้วพี่น้องเตรียมตัวเอาช็อตประวัติศาสตร์ ดังๆเงี้ยวๆครับต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ศาสตราจารย์ดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์เชียงมา 30,000 คนสารคามเสียงมา ไผ่สีเหลี่ยมยศนันท์เป็นนายกเสียงมา
วันนี้หลากหลายปัญหาเกิดขึ้น แน่นอนว่าความสามัคคีย่อมเป็นสิ่งสำคัญครับพ่อแม่พี่น้อง และวันนี้เราพร้อมที่จะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าวันที่ 8 กุมภานี้ เป็นวันแห่งความหวังของพ่อแม่พี่น้องทุกคน และผมจะถือธงนำเข้าไป พร้อมที่จะเปลี่ยนความฝันความหวังพี่น้องให้เป็นความจริง 8 กุมภาเริ่มได้เลยครับพี่น้อง เรามีเสถียรภาพในสภาทำให้เราสามารถที่จะนำส่ง นโยบายต่างๆ ที่เราขอที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ พี่น้องครับในครั้งที่แล้วพอไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ยากที่เราจะสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ พี่น้องครับวันนี้มาตอกย้ำเนื่องจากว่าวันนี้ขอเหมา6 เขตได้ไม่ได้ ฟังดูอุ่นใจเรียบร้อยพี่น้อง